ตกละ ฝนตกแรงมาก ตกเบิดคืน สวยงามขึ้นมาแน่แหละ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้อเนาะ สวยงามแล้ว บ้านยายก็ ฤดูฝนมาก็โอ้ พอมีแต่พอได้ปลูกอยู่นำอัน นำ นำเดินอัน บ่กว้างนั่นล่ะ นอกนั้นก็ดงเบิดอยู่ป่าตกละ ฝนตกแรงมาก ตกเบิดคืน มีเท่าใด มีป่าก็ร่มรื่น มันก็ มันก็ดีเนาะ ยามร้อนมันก็เย็นสบายนะ ตกละ ฝนตกแรงมาก ตกเบิดคืน ได้เขียนมาจังหัน มาเบิ่งแต่หน้า บ้านยายก็ ฤดูฝนมาก็โอ้ ป่าไม้ แม่ฝนน่ะ น้ำท่วมวัด <laughs> น้ำท่วมวัดค่ะ น้ำท่วมแม่ฝนน่ะ โอ้ มีแต่ป่าไม้นะ ป่าไม้อึมครึมอยู่วัด บ่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านหวาก็เป็นป่าเบิด แต่ แต่ฝนตกมันผัดครึ้มเนาะ ครึ้มแล้วก็อยู่ แบบ แบบมันชุ่มชื้นจั่งใดล่ะเนาะ มันชื้น มันตกละ ฝนตกแรงมาก ตกเบิดคืน น้ำท่วมวัด <laughs> น้ำท่วมวัดค่ะ น้ำท่วม กิจ กิจประจำวัน มันเป็นกิจประจำวัน ก็บ่เป็นหยังเนาะ มีเท่าใด มีป่าก็ร่มรื่น มันก็ มันก็ดีเนาะ ยามร้อนมันก็เย็นสบายนะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ สวยงามขึ้นมาแน่แหละ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้อเนาะ สวยงามแล้ว น้ำท่วมวัด <laughs> น้ำท่วมวัดค่ะ น้ำท่วมวัดตกหลาย ฝนตกแรงมาก ตกเบิดคืนก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่วมก็ ท่วมก็มาคือเก่าเลยยายหั่น เพราะว่ามันมันก็เป็นเป็นน้ำมีแต่ป่าไม้นะ ป่าไม้อึมครึมอยู่วัด บ่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านว่าก็เป็นป่าเบิด บ้านยายก็ ฤดูฝนมาก็โอ้ตอนเช้ายายเขียนมาวัดเนาะ มาจังหันวัด น้ำก็เต็มวัดฝนตก น้ำท่วมวัด <laughs> น้ำท่วมวัดค่ะ น้ำท่วมวัด ก็บ่เป็นหยังเนาะ ป่า ก็มีเดินน้อยๆ ยายเขียนมา จังหัน มาเบิ่งแต่หนัง มันบ่มีแดดบ่อั่นมันบ่อันนี้มันบ่มันบ่แห้ง แม่ฝนน่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ โอ้มีแต่ป่าไม้นะ ป่าไม้อึมครึมอยู่วัด บ่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านว่าก็เป็นป่าเบิด สวยงามขึ้นมาแน่แหละ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้อเนาะ สวยงามแล้ว ป่าไม้ วัด น้ำหลาย ฝนแห้งคัก มันบ่มีแดดบ่อั่นมันบ่อันนี้มันบ่มันบ่แห้ง มีเท่าใด มีป่าก็ร่มรื่น มันก็มันก็ดีเนาะ ยามร้อนมันก็เย็นสบายนะ บ้านยายก็ ฤดูฝนมาก็โอ้ สวยงามขึ้นมาแน่แหละ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้อเนาะ สวยงามแล้ว บ้านยายก็ ฤดูฝนมาก็โอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่วมก็ ท่วมก็มาคือเก่าเลยยายหั่น เพราะว่า มันมันก็เป็นเป็นแม่ฝนน่ะ แต่แต่ฝนตกมันผัดครึ้มเนาะ ครึ้มแล้วก็อยู่ แบบแบบมันชุ่มชื้นจั่งใดล่ะเนาะมันชื้นมันก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่วมก็ ท่วมก็มาคือเก่าเลยยายหั่น เพราะว่า มันมันก็เป็นเป็นหน้าตอนเช้ายายเขียนมาวัดเนาะ มาจังหันวัด น้ำก็เต็มวัดฝนตกฝน มันบ่มีแดดบ่อั่นมันบ่อันนี้มันบ่มันบ่แห้ง กิจประจำวันมันเป็นกิจประจำวัน กิจประจำวันมันเป็นกิจประจำวัน โอ้ยมีแต่ป่าไม้นะ ป่าไม้อึมครึมอยู่วัด บ่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านหรอกก็เป็นป่าเบิด โอ้ยมีแต่ป่าไม้นะ ป่าไม้อึมครึมอยู่วัด บ่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านหรอกก็เป็นป่าเบิด ก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่วมก็ ท่วมก็มาคือเก่าเลยยายหั่น เพราะว่า มันมันก็เป็นเป็นหน้า ป่าไม้ แม่ฝนน่ะ แต่แต่ฝนตกมันผัดครึ้มเนาะ ครึ้มแล้วก็อยู่ แบบแบบมันชุ่มชื้นจั่งใดล่ะเนาะมันชื้นมันที่นะ หน้าที่ต้องมาก็เลยมา ตื่นมาก็มา สวยก็เมือฮอดเรือน มันบ่มีแดดบ่อั่นมันบ่อันนี้มันบ่มันบ่แห้ง ก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่วมก็ ท่วมก็มาคือเก่าได้ยายหั่น เพราะว่ามันมันก็เป็นเป็นหน้า ยายเขียนมา จังหัน มาเบิ่งแต่ ตาใหม่ กิจ กิจประจำวัน มันเป็นกิจประจำวัน ที่นะ หน้าที่ต้องมาก็เลยมา ตื่นมาก็มา ช่วยก็มาฮอดเรือน <laughs> อ่า ก็มีเดินน้อยๆ ตาใหม่